ปกติครัวแม่ก้อยนี่เคยป่วนเท่านี้มาก่อนไหมครับ
เองสิเป็นคนบอกเองเมนู ฉันจะใช้หมอง
สมาธิ
โอ้โห
ใช้หมองแต่ไม่ใช้มือ ใช้หมองแต่ไม่ใช้มือ
ตอนนี้เดี๋ยวจะทุบทำไม่เป็นนะ ทุบยังไงอ่ะ อ๋อโอเคได้แล้ว
ค่ะได้ค่ะ
พี่หนูให้รีบบอกว่าพอแล้วค่ะ
พอแล้วค่ะ
ตอนนี้เราก็คือกำลังจะมาทำอาหาร เดี๋ยวก่อนบอกก่อนว่าอยู่ที่ครัวบ้านอาก้อยนะคะ แต่ว่าเจ้าของครัวไปไหนไม่รู้
อันนี้คือผักที่เราปลูกเอาไว้ค่ะ แล้วก็ มันโดนลมโดนฝนค่ะ กระถางกับผักเขาไม่อยู่ด้วยกันค่ะ ฝนมานะ พี่ผักกับพี่กระถางเขาก็เลยไปคนละทาง มันก็
แล้วผักมาทาง
เนี่ย
อันนี้ก็คือเป็นผักที่ เป็นผักสวนครัวปลูกเองที่นี่ที่บ้านนี้เลย
วันนี้ทำอะไรคะพี่ขวัญ
เมนูสุขภาพ
สลัดเป็ด
สลัดอกเป็ด
อกเป็ดน้ำสลัดนี่ทำจาก
เบอร์รี่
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 ทั้งหลายแหละตั้ง3-4 ชนิด
ใช่ค่ะ
เป็นสูตร
มา ใน balsamic ค่ะเป็นสูตรของอาติ๋ว
ค่ะ
แล้วก็เป็นปลาทูย่างทานกับแจ่ว
เป็น
ปลาทูเราไม่ทอดไม่เมี่ยงไม่
ไม่เมี่ยงเหรอคะ
ไม่เมี่ยงไม่เมี่ยงถ้าเมี่ยงเราทำกันเยอะแยะนะเราเอาไม่เมี่ยง
แล้วก็จะมีเมนูของหวานเป็น
ของโปรดอาอีทเลย
ถั่วเขียวต้มน้ำขิง
ใส่ขิงแก่
เหรอแก่
นะคะ ตอนนี้เราพร้อมที่จะทำอาหารต้องใส่ถุงมือด้วย แล้วก็เมนูวันนี้เป็นเมนูสุขภาพทั้งหมดเลย
แต่เดี๋ยวขอทุบขิงแก่ก่อน
อันนี้เราต้องทุบใช้นี่ทุบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ยังไงคะ
เขาไม่ได้ทุบตรงนี้ค่ะที่แกฉันทำให้ลูกดู
อย่าทะเลาะกันได้ไหม
มีของหวานด้วยเอาพี่ขวานทำของหวาน
ของหวานด้วยคือถั่วเขียวต้มน้ำขิง
น้ำขิง
ต้มน้ำขิง
อันนี้เราเอาถั่วเขียวดิบๆนะคะ ไปแช่แล้วแช่น้ำทิ้งไว้1 คืนแล้วก็มาถึงก็ไปคั่ว
ไปคั่ว
ให้หอมไฟพูดกันนะ
คือเราต้องคั่วเพราะมันจะหอมกว่าใช่ไหมคะหนูก็เพิ่งรู้ว่าเราต้องคั่วด้วยแล้วค่อยเอาไปต้ม
กลัวลืม
แม่เราทำไมเราต้องคลึงก่อนมะนาว
เพื่อให้น้ำมะนาวเนี่ยออกมามากๆถ้าเรายังไม่คลึงเนี่ยเวลาเราผ่ามาแล้วบีบน้ำมะนาวมันจะได้น้ำมะนาวน้อย
ก็จะได้นุ่มๆไง
อ๋อ
วันนี้นี่3 คนแม่ครัวอีก2 คน QC เหรอครับ
อันนี้เป็นกองกำลังนั่งเฉย
แต่ถ้าไม่ได้แม่อีทกับน้องขวัญสังเกตการเนี่ยงานน่ะมันคงจะไม่รันหรอก
เป็นคนที่บอกว่าห้ามทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันเด็กๆค่ะ
ใช่ค่ะขอบคุณค่ะพี่กาที่อยู่เคียงข้างเพื่อน
สูตรน้ำจิ้มเนี่ยคือเป็นสูตรที่แม่คิดเองหรือเปล่า
เปล่า
อ้าวยังไงอะ
แม่ไปกันใหญ่ง่ายๆทั่วไปใครก็รู้ว่าทำยังไง
อ้าวแล้วแม่ไม่มีความพิเศษเลยเหรอ
ก็มีแม่จะใส่ข้าวคั่วเพื่อความหอมด้วย
อันนี้คือความพิเศษข้าวคั่วนี่แม่เอามาเหรอ
คั่วมาไง
ถามจริง
ให้น้อยคั่วไง
น้อยซึ่งอยู่บ้านอาก้อยอยู่แล้ว
ปกติครัวแม่ก้อยนี่เคยป่วนเท่านี้มาก่อนไหมครับ
ไม่เป็นไรจริง
เองสิเป็นคนบอกเองเมนู ฉันจะใช้หมอง
สมาธิ
โอ้โห
ใช้หมองแต่ไม่ใช้มือ ใช้หมองแต่ไม่ใช้มือ
ค่ะอันนี้ก็อาติ๋วก็เสร็จด้วยความรวดเร็ว
อาติ๋วเสร็จแล้วก็เป็ดเปิดเรียบร้อยอุ่นเรียบร้อยแล้วสลัดสวยงามไหมคะ
สลัดอกเป็ดกับน้ำสลัดเบอร์รี่
ไทย ดำกับน้ำสลัดเบอร์รี่กับผลไม้3ชนิดนะคะรวมกันในนี้แล้วก็มี balsamic ค่ะมีลูกเขาเรียกลูกหม่อน
อ๋อลูกหม่อน
ราสเบอร์รี่
ใช่ไหม
มัลเบอร์รี่หม่อน
ราสเบอร์รี่มัลเบอร์รี่สตรอเบอรี่
อ๋อ
สามอย่าง
แล้วอกเป็ดนี่เราต้องเอาไป
อกเป็ดนี่สั่งมาแล้วก็มาอบลมควัน
พริกไทยดำ
ทำ
พริกไทยดำ
นะคะ
ค่ะ
ส่วนของแม่ก็จะเป็นทางแผนกน้ำจิ้ม
เราจะชิมก่อน
ไหนน้ำจิ้มเลยชิม
ทำเสร็จแล้วเหรอ อะไรอ่ะ
อะไรว่าไง
ก็คือแม่ใส่อะไรไปบ้างน้ำปลาน้ำตาลข้าวคั่ว
ใส่มาใส่มา
ส่วนอันนี้เป็นตะลิงปิงที่เด็ดจากต้นเลยนะคะ อันนี้เอามาทำอะไรคะ
จิ้มอะไรก็ได้ไง
ไม่น่าถามเลยน้ำจิ้มเนี่ยจิ้มอะไรก็ได้ให้ตะลิงปิงจิ้มอะไรก็ได้
เริ่มมั่วแล้วแกนะ
ตอนนี้แม่กำลังใส่ตะลิงปิงนะคะ ก็คือหั่นตะลิงปิงแล้วก็ใส่เข้าไปในน้ำจิ้มมันก็จะเป็นน้ำจิ้มแซ่บตะลิงปิงนะคะ
เด็ดจากต้นสดๆค่ะ ใครรู้จักไม่รู้จักตะลิงปิงเนี่ยรูปร่างเป็นอย่างนี้นะคะ จริงๆมันจะใหญ่ได้กว่านี้อีกค่ะ ทานกับกะปิหวานก็อร่อย
นี่นะคะลูกมันเป็นวิตามินซีสูงที่สุดเลย กัดแล้วมันจะดังเจาะ
โอ้โห
เปรี้ยวเหรอคะ
เปรี้ยวมากตะลิงปิงอ่ะ
ชื่นใจ
ด้านนี้อาก้อยก็กำลังอันนี้คือ
อันนี้ผักของเราเองค่ะ
ค่ะ เพื่อที่จะกินกับปลาทู
ปลาทูอยู่ทะเลแต่ตอนนี้มาอยู่ที่เตาเผา
เราก็จะจัดผักใส่ทางช่องต่างๆเหล่านี้นะคะ แม่เรารู้ได้ไงว่าเราตะลิงปิงเราต้องหั่นแนวนั้นอะ
ก็จะหั่นให้มันเป็นเส้นเส้นยาวๆไง
อ๋อหรอไม่รู้
ใช่แล้วก็จะใส่น้ำจิ้ม
ตอนนี้นะคะถั่วเขียวได้ถูกนำไปต้มแล้วนะคะ
ต้มน้ำขิงนะ
ต้มกับน้ำขิง
ใช่
เพื่อสุขภาพยิ่งขึ้น น้ำตาลมันเบเบไป ส่วนอันนี้อาก้อยก็กำลังตักถั่วลิสง
เครื่องแหนมเมี่ยงเอ๊ะปลาทูแซ่บค่ะ
อันนี้คั่วเองไหมคะ
คั่วเองค่ะคั่วเองกับมือค่ะ
มืออาก้อยเลยใช่ไหม
เปล่ามือน้อย
ดูทั้งหมดนี่แล้วมันง่ายมากนะคะ แต่เรายุ่งเหลือเกิน
ใช่เราดูแบบว่าปั่นป่วนไปหมดเลย แต่เดี๋ยวอร่อยแน่รับรอง
นี่ใส่ตะลิงปิงลงไปแล้วนะคะเมื่อกี้ยังไม่ได้ใส่ น้ำลายอย่าไหลกันนะคะเนี่ยตะลิงปิงน่ากินมาก
ตอนนี้เดี๋ยวจะทุบใช่ไหมพี่น้อยเหมือนต้อง
ใช่
ทำเหมือนทำไม่เป็นนะฝั่งนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
ทำไมเราต้องฝั่งนี้คะพี่น้อย
อันนี้คมค่ะ
อ๋ออันนี้คม เราต้องใช้ฝั่งไม่คม
ใช่ค่ะทุบเลยค่ะ
ทุบยังไงอ่ะ
ทุบให้แบนทุบให้แตก
ไม่เป็นหรอกไม่เป็นหรอก
จริงเหรอจริงเหรอ
ให้พี่น้อยทำให้ดูก่อนอ๋อโอเคได้แล้วหนูได้
ค่ะได้ค่ะ
ว้ายว้ายว้ายพี่หน่อยรีบบอกว่าพอแล้วค่ะ
มาแล้วค่ะ ทะเลาะกับน้องขวัญ
หลังจากเราทุบขิงเสร็จแล้วเราก็ใส่ไปเลยเหรอคะ
ใส่เลยค่ะ
เราก็ใส่
ไปวันไปนะ
เพื่อจะต้มน้ำขิงใช่ไหมจริงๆเราต้องหาอะไรคนเพราะมันมารวมตัวกัน แต่ได้กลิ่นขิงออกมาเลย
หอมเนาะขนาดเราใส่แมสอยู่นะ
แล้วก็แบบว่า ตักนี้ใส่รวมกันกับถั่วเขียวได้
อ๋อเราจะทุบก็ได้หรือเราจะฝานเอาแบบนี้ก็ได้เพราะเวลาทานเราก็ตักอันนี้มาทานได้เราก็ใส่หม้อไป ใส่ฝั่งนี้บ้าง
ใส่เลยค่ะ
ต้องรอเดือดก่อนแล้วค่อยใส่ถั่วนี่นะคะท้องปลาทูเนี่ยกินได้
กินได้
ใช่บางคนเขาก็กินเนี่ยค่ะอาติ๋วอ่ะ
สีดำๆ
ใช่อาอีไม่กินแต่อาติ๋วอะกินหมดเลยอาติ๋วอะกินแมวเหมียวร้องไห้เลยอ่ะ
แต่หนูชอบกินตามันตาปลาทู
ตาปลาทูไหม
เอาค่ะ
อย่าโยนถุงนะ
ได้หนึ่งตาอีกตอนหนึ่งร่วง เราก็ใส่ไปเลยเหรอคะพี่น้อย
ค่ะใส่เลยค่ะ
ใส่ไปเลยนะคะว้ายทำไมมันหกล่ะ
เยอะเยอะลูกสาวใส่นะ
ใส่สักครึ่งนึงนะพี่ขวัญ
อ๋อใส่ครึ่งเดียวเหรอคะเพราะอะไรอะคะเราไม่ใส่
มันล้น
ค่ะ
อะไรคะลูก
ถามแม่ติ๋วดูครับถั่วเขียวที่ลอยกับจมที่ต่าง
ยังไงคะ
ต่างกันอันนี้ที่ลอยนี่มันไม่มีเนื้อมาก
อ๋อเห็นไหม มันต้องมีเหตุผล
มันมีเหตุผล
มันมีแต่เปลือก
มันได้เปลือกเยอะนะ
เฮ้ยในขณะที่วงเนี้ยวงถั่วเขียวว่าทะเลาะกันวงปลาทูเขาก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน
มี moment นั้นด้วยเหรอคะถ้อยทีถ้อยอาศัย
อันนี้ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะถั่วเขียวต้มน้ำขิงกับน้ำตาลทรายแดงค่ะน่ากินมากเลยนะคะเนี่ยมันเป็นสุขภาพมากเลยเป็นขนมที่สุขภาพมากเลยทานแต่น้ำขิงก็ทำให้ท้องดีท้องไม่อืดนะคะ
ตอนนี้นะคะก็ใกล้เป็นรูปเป็นร่างเกือบจะเสร็จสมบูรณ์อย่างอันนี้นี่ก็ตอนแรกบอกว่าช่องเยอะก็พอดีเลยนะคะเป็นพวกสมุนไพรผักไทยอะไรอย่างเงี้ยนะคะผักพื้นบ้านหาได้แบบว่าทั่วไป
ได้
ใช่ตะลิงปิงนี่ก็ปลูกเอง
เสร็จแล้ว
แม่ present
ยกไปโอ้โห
นี่ค่ะ
ชีด้วยสวยงามตามท้องเรื่อง
โอ้โหนี่ก็คืออาหารเพื่อสุขภาพ3เมนูของเราวันนี้
อยากจะได้มาอย่างนี้นะโอ้โหเถียงกันกับแย่นะ
ไม่ได้เหนื่อยทำนะคะเหนื่อยเถียง
ทำเหนื่อยเถียงกันอ่ะ
เดี๋ยวจะถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยคือการชิมดูสิน้ำจิ้มเยอะมากหลากหลาย
ใช่ค่ะ
หลากหลายแบบวิธีการเรามีวิธีการรับประทานไหมคะเราต้องทานยังไงคะ
ก็เอาผักมาห่อทุกอย่างใส่ปาก
ทุกคนมือสะอาดแล้วนะคะ
มือสะอาดล้างแล้วค่ะ
อันนี้แม่ก็เลือกผัก
โยคำใหญ่ไปป่ะ
ใส่ปลาทู
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่
ใส่ปลาทูก็เลือกจะเอาเนื้อหรือจะเอาตรงไข่ก็มี
ชอบกินอะไรก็ใส่ไป
ใช่ค่ะ
ชอบกินอะไรก็ใส่ถ้าไม่กินเผ็ดก็ไม่ต้องไปหยิบพริกมานะ
โอเค
น้ำจิ้ม
ยังไงนะ
เลือกใหญ่
น้ำจิ้มอยู่ตรงนี้ไม่ได้อยู่ตรงหนู
เขาไม่กล้ากินของเขาเอง
ทำไมไม่กินน้ำจิ้มที่ตัวเองทำ
ก็ดูว่าเป็นอย่างนั้น
มันยังไม่กล้ากินน้ำจิ้มมันเลย
เป็นไงบ้าง ฮะ
อร่อย
เป็นไงคะติ๋ว เดี๋ยวจะผมจะเป็นหน่วยกล้าตายทานน้ำจิ้ม ที่แม่ทำ แม่ดูลูกจะกินของแม่
กินกินกิน
เนี่ยโยทำเสียงข่มลูกเลยนะโยทำเสียงข่มลูกเลยนะโย
มันเข้มข้นมาก แต่รสชาติแรกที่สำคัญก็เลยคือเค็ม
ก็ลูกไม่ได้ใส่ตะลิงปิงลูกไม่ใส่มันก็ขาดเปรี้ยวไปไง
สรุปมันผิดที่ลูก
ใช่เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาใช่
คุณจะมาบอกไม่อร่อยไม่ได้
ใช่
เป็นเพราะคุณผิดเอง
ถูก
ยังไงก็ต้องให้สุขภาพบอกเลยว่านะคะแล้วก็เป็นสุขภาพที่อร่อยด้วย
ใช่ค่ะ
ขนมก็สุขภาพ
นี่ค่ะ
อันนี้ก็คือ
ถั่วเขียวต้มน้ำขิงใส่น้ำตาลทรายแดง
ใช่ตอนนี้เนี่ยเราต้องไม่ให้ตัวเองเป็นไข้อันนี้ค่ะจะเป็นอะไรที่ให้ริบร้อน
บอกเลยว่า work สุดๆนะคะ
ใช่อร่อยอร่อยค่ะ
ใช่ค่ะ ก็เดี๋ยวเราขอไปทานแล้วกันเพราะว่ามันแบบหยุดไม่ไหวแล้วนะทั้งของคาวแล้วก็ของหวานเพื่อสุขภาพเชื่อได้เลยว่าทุกบ้านทำได้แล้วถ้าเกิดลองทำยังไงก็บอกเรามาด้วยนะคะ
ใช่ใช่
เดี๋ยววันนี้ไปทานกันก่อนอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์ subscribe กระดิ่งกิ้งกิ้ง
Mom and Me Story บ๊ายบายค่ะ